ทองเคคืออะไร แล้วแต่ละเคมีความแตกต่างกันอย่างไร ทองเคคือทองคำแท้นะครับที่มีส่วนผสมของโลหะธาตุอื่นๆเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเงินนิกเกิลสังกะสีหรือว่าทองแดงนะครับทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อเพิ่มความแข็งแรงคงทนให้กับตัวส่วนของเครื่องประดับของเรา แล้วตัว K เนี่ยย่อมาจากอะไร ตัว K เนี่ยเป็นหน่วยในการเรียกชื่อของเปอร์เซ็นต์ทอง ย่อมาจากคำว่ากะรัตนะครับผม แล้วบ้านเรานิยมใช้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็จะมี เก้า เค คือ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ข้อดีคือราคาถูก แล้วก็นิยมนำมาทำเป็นพวกเครื่องประดับเพชรพลอยนะครับในราคาที่ถูกๆ อาจจะต่ำกว่าหมื่นหรือหมื่นต้นๆนะครับผม ต่อมาตัวที่สองนะครับผมก็จะมีตัวส่วนของ สิบแปด เค นะครับผมก็จะมีราคาที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ เปอร์เซ็นต์ทองจะสูงขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็นิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับเพชรพลอยนะครับที่บ้านเราตามร้านเครื่องประดับจิวเวลรี่แหวนแต่งงานก็จะใช้ทอง สิบแปด เค นะครับผม ตัวต่อมาตัวที่สามนะครับก็จะใช้เป็นตัว ยี่สิบสาม เค คือ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่านิยมนำมาทำเป็นพวกรูปพรรณในบ้านเราตามร้านทองสร้อยแหวนกำไลต่างหูทองคำนะครับผม ตัวต่อมาตัวที่สี่ ยี่สิบสี่ เค นะครับผมหรือว่าเปอร์เซ็นต์ทองคำอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม อันนี้นิยมซื้อขายกันในรูปแบบของทองคำแท่งเอาไว้เก็งกำไรลงทุนนะครับผม ซึ่งสรุปแล้วนะครับตัวของทองเคนะครับผมก็เป็นทองคำแท้นะครับผมสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้กับร้านทั่วไปนะครับหรือว่าไม่รู้จะมาขายซื้อขายที่ไหนนะครับที่ร้านมีทรัพย์สินนะครับผมเรารับซื้อทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับผมยินดีครับ